อ่า
อ่า
โอเค
เป็นคนตลกครับ
ต่อด้วยตลกด้วย
โอ้โห แล้วผมจะอยู่ยังไง
เอา เอาสเต็กด้วย
สเต็กเลยมีเดียมแรด้วย
เอาไว้นั่นสเต็ก
อ่า
มีตลกเลย
ครับ เออไม่ธรรมดา
ครับ
เฮ้ยอย่างเงียบดีเขินว่า แง่
เงี้ย
แง่
เงี้ย
อะไรนะครับ เบบี้ทีอ่ะ
กล้องพร้อม
กล้องพอ แต่ผมไม่พอ เออมันยาก
ใช่ใส่เสื้อ oversize ดูดีเนี่ย
มันจะไม่เบบี้ทีอะดิมันจะแบบ
ใจเย็น
ยัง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 
เอา มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไง
มันมันจะไม่เซ็กซี่เหมือนที่คนอื่นเขาทำกันนะสิแบบใครนะ มีใครบ้างนะ จุง เออใช่มันจะ มันจะเหมือนเต้นแอโรบิกอะ จะดูแบบไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่
คือ ถ้า ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบให้เรานำเต้นอาราบิก
อาจจะง่ายกว่า
เขาเรียกเต้นอาราบิกไม่ใช่แอโรบิก
แอโรบิก แอโรบิก
ให้มันเรียกอาราบิก
ใช่
ใช่ไหมใช่
ครับผมครับ
ใช่อาจจะง่ายกว่า
เราเลยผมร้องให้คุณเต้นคุณเต้นคุณเต้น ผมร้องให้เอาลองลองนิดนิดหน่อยหน่อย
โอ้โห เอางี้เลย
นี่เลย
แล้วแล้วไม่เต้นด้วยกันด้วย
เอ้ยเล่นด้วยกันเดี๋ยว
ทำด้วยกันได้ไหมล่ะถ้าจะต้องทำนะ
นะฮะ
ต้องทำนะทำด้วยกันได้ไหม
ลองดูก่อนลองดูก่อน
ทำให้ดูก่อนได้ไหมเล่า
อ่ะ ลองลองว่าไงนะลองว่าไงนะครับลองว่าไงนะ เอาจริงๆนะคือ baby อะไรนะ
อะไร
เออคุณไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้เขาร้องเองจริงผมขอขออภัยด้วย
ไม่รู้จริง เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าครับเดี๋ยวผมจะพยายาม พาเพื่อนเล่น TikTok ให้ได้นะครับ
ครับ
ผมจะพยายามครับ
ยังไม่ลืม
ยังไม่ลืมครับยังไม่ลืม
ฮะ
ครับ
โอ้ย
โอ้ย
ขอบคุณนะครับ
ขอไปซื้อเองเลยครับ
แว่นตาก็สวยนะ
ว้า ถอดดีกว่า ไม่ถอดถอดเลย อ่า อยากเห็นหน้าทุกคนชัดๆครับ
ปากเฟิร์ส
เฮ้ยว่าไปวันนี้คุณใส่เชิ้ตขาวปลดกระเอ้าปลดกระดุมด้วยวันนี้
ผมเขาปิดแล้ว
โอเค
เขาแซวอ่ะ ใส่เสื้อเชิ้ตขาวแล้วปลดกระดุม
ใช่เชิ้ตขาวปลดกระดุมพับแขนผมเลยบอกเขาว่าผมไล่พ่อที่บ้านออกไปแล้ว
แซวแซว
ต่อไปนี้คุณเป็นพ่อผมแล้ว แต่แต่แต่พอไล่พ่อออกไปแป๊บนึงเท่านั้นแหละครับ อาเพียนนี่ก็เลยทำมีดบาด
แต่มันมีดบาดทุกคน มีดบาดครับใช่ แต่ว่าเอาน้ำแข็งประคบแล้ว
ครับ
เขาให้เอาน้ำแข็งประคบใช่ไหมครับ ใช่มีดบาดที่บ้านครับแล้วก็ ที่บ้านไม่มี ไม่มีน้ำเกลือกับเบตาดีนครับ ก็เลยน้ำแข็งประคบก่อนแล้วก็มา ทำแผลที่ตึก
โอ้
ใช่
ดีนะ
ช่างแต่งหน้าทำแผลให้
ครับ ครับ
ครับ เออ
ฮะ ดิสนีย์แลนด์เป็นไงบ้าง
ดิสนีย์แลนด์เหรอครับ คนรีวิว
เล่นทุกอย่างเลยครับที่ตั้งใจว่าจะไม่เล่น คือด้วยความอยู่ตรงนั้นแล้ว เราตั้งใจว่าเราจะไม่เล่นไวกิ้งครับเพราะว่าดรีมเวิลด์เคยมอบประสบการณ์ไม่ดีให้เรา เพราะว่าเราเล่นไวกิ้งที่ดรีมเวิลด์ครับมันจะ เล่นรอบหนึ่งมันนานมากมันจะแบบวู้ว้าววู้ว้าวนานมากซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่ไหว เราก็เลยตั้งใจว่าเราจะไม่เล่นไวกิ้งแต่ว่าพอไปถึงที่นู่นเขาทางบอกว่า เฟิร์สอย่าอ่อนดิโอ้
แค่นี้ทำไม่ได้เหรอวะ
เออเนี่ยเลือดนักสู้มันก็เลยพุ่งเลย
แค่หกรอบเราเรายืนนับกันนะครับว่าเขาขึ้นแล้วก็ขึ้นกันประมาณกี่รอบหกรอบ
อ่ากี่รอบ ใช่
แล้วก็คุยกับเอ่อมิกซ์
ใช่ ครับ
เจ้ามิกว่าเดี๋ยวร้อง Happy Birthday
ใครกรี๊ดแพ้ต้องร้องให้เพื่อน
ใครกรีดแพ้ แล้ว Happy Birthday
อย่างนั้นไปใช่
ทุกคนครับใช่
คุณรู้ป่ะฝรั่งข้างหลังสองคนเขาแซวด้วยนะ
เขาแซวคุณ
เออเขาบอกว่าอย่าอ้วกนะถ้าจะอ้วกอ้วกไปข้างหน้านะ เขาบอกผม Are you okay
ทุกคนมันสูงมากคือตอนแรกเราคิดว่าแบบมันไม่กี่รอบมันคงไม่น่ากลัวหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทุกครั้งที่มันขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าสนุกมากครับสนุกมาก
ครับ ครับ ครับ
ใช่ แล้วก็ อ๋อแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เป็น
สกายฟอลไม่ใช่
ไม่ใช่ที่
รถไฟ
มืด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 ๆอ่ะแล้วก็
อ๋อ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 มันคือมันคือ ผมจำชื่อเครื่องเล่นไม่ได้ครับแต่มันคืออันที่
ที่มันไวๆแล้วก็อยู่ในที่มืดๆนะครับ
ใช่มันคือเหมือนรถไฟเหาะในที่มืดๆนะครับ ไม่แน่ใจครับ ที่มันเป็นยานอวกาศปิ้วๆๆสู้กันนะครับ
ใช่ครับแล้วก็เหมือนอันนั้นน่ะเราไม่รู้ว่ากล้องเขาจะถ่ายตอนไหนใช่ไหม
ใช่
มันจะเป็นรถไฟเหาะที่มันอยู่ในห้องมืดๆแล้วมันก็จะเหวี่ยงแรงมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวมีกล้องถ่ายรูปนะ
เออ
แล้วประเด็นคือเราไม่รู้ว่ากล้องมาตอนไหนเขาดังก็เลยทำท่านี้ไว้ตั้งแต่ตอนเริ่ม
เออ แล้วมันทำจริงตั้งแต่เริ่ม
ท่านี้ท่านี้ปะท่านี้สอง
เอา อืม ทำอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มอะ
ใช่
ผมหันไปถามเพื่อนปล่อยมือมาปล่อยมือมาไม่ปล่อยจะทำท่าหัวใจ ถ่ายรูปตอนไหนไม่รู้ เก่งมากนะ
เออ
คุณเก่งมากนะที่ถ่ายรูปมาทุกรูปคุณไม่หลุดเลยสักรูป
ผมชอบหน้ามิกมาก
ครับ
หน้ามิกบอกบอกทุกอย่างแล้ว
บอกทุกอย่างแล้ว
บอกทุกอย่างแล้ว
หน้าดีเอิร์ธด้วยหน้าดีเอิร์ธเหมือนกับคน
หน้าเดียว ถูกถูกบังคับเลย
ถูกบังคับ ครับ
เดือนนิ่งมาก
ใช่
ใช่ก็สนุกครับสนุกก็เป็น
อืม ข้างหลังไม่ได้ยินเหรอ
อ๋อ
อ๋อมาหาหน่อย
อ๋อ
งั้นงั้นบอกว่าคิดถึงหน่อยสิเดี๋ยวไป
อันไหนบอกว่าคิดถึงก่อน
อ่าไม่ไปแล้วไม่คิดถึง โอเคไม่คิดถึงแล้วกลับไป
ไปไปไปครับ
ไปครับ โอเค
ขอโทษนะขอโทษนะ
ขอโทษนะครับไปครับ
ขอโทษนะ
โทษนะครับโทษนะครับ อ๋อจริงๆมันอาจจะไม่ค่อยได้ยินบ้างใช่ไหม
ไม่
เออ โอเคอ๋อ นี่ไง โอเค ต่อจ้าต่อจ้า ไม่ออกมากเลยนะครับ
ที่แก้มบ้างไหม อะไรนะ ที่แก้มบ้างไหม
เอ้ยอ่า
ใช่ไหมถ้ามีอะไรก็พูดแก้ม ใช่ นะ โอเค โอเคครับข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย ข้างหลังด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอ้ครับ ครับ ไหน งั้นเรา ดูหนังด้วยกันไหม
อ่า
ขอให้จิ้นแก้มกันเนี่ย คิดถึงเหมือนกันครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ ครับ
ที่ดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมกระโดดทำไม
ครับ
เขากระโดดแทนคูเปอร์นะครับ
ครับ
ท่านี้ อันนี้คือถ่ายอะไรครับ ถ่ายแล้วตัดแล้วเหรอครับ
เอ่ออันนี้ น่าจะถ่าย ครับ กินกับเขาตังครับ เฮ้ยเรียนจบแล้วครับ เอาล่ะทุกคนครับทุกคน อยากให้ทุกคนนะครับร้องเพลง Happy Birthday ไม่ใช่เขาเรียนจบ
Congratulations
ใช่ มันแค่นะครับเรียนจบแล้ว
ก็ ยินดีด้วยนะครับเก่งมากครับทุกคนเลยนะทุกคนเลยมีใครเรียนจบอีกมีใครเรียนจบอีก
ดีด้วยนะครับ มาก ใช่ทุกคนเก่งมากนะครับมีใครเรียนจบอีกไหมครับ ขอให้ทุกคน
โอเคเก่งมากทุกคนโอเค
เอาล่ะ
ครับ ที่ เอ บี ที
เดี๋ยวนี้นะ
ฮะ อะไรนะอะไรนะ มันเต้นไม่เป็นจริงๆทำไม่อะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยทำทำไม่เป็นจริง
เราต้องสอนก่อนนะ
ฮะ
ฮะ สอนก่อนนะนางเต้นไม่เป็น
เลิก เลิกกันใช่ปะ
อุ้ย
ขอถ่ายรูป ถ่ายรูปมา
ตะกี้นะครับตะกี้มีคนเรียนจบหลายคนใช่ไหมครับก็ เก่งมากนะครับทุกคนที่จบกันมาแล้วนะครับ พูดอะไร
ครับใช่ใช่ใช่
เก่งมากครับสำหรับบางคนที่ จบมานานแล้วแต่บอกว่าเพิ่งจบก็พี่ยังดูสาวยังดูเด็กอยู่นะครับทุกคน
โอเค เก่งมาก โอเคงั้นขอขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปหน่อยนะครับถ่ายรูปหน่อยนะครับ วิดีโอนะครับ เจอกันในพิธีเวอร์ชันข้าวตัง
เออพูดอย่างนั้น
เอา คุณก็ทำได้ ทำได้ ทำได้นะ
คุณก็ทำได้
ผมเป็นกำลังใจให้
คุณก็ทำได้ ครับผมก็ขอบคุณนะครับ
ครับ ฮะ เต้น Baby Three ได้ไหม ถ้าคุณเต้น ผมเต้นลง account คุณก็ได้ คุณไม่ได้ลงนานแล้ว
อ่ะเอางั้นผมร้องให้แล้วคุณก็เต้น
ไม่เชื่อกันหลังบ้าน เราเต้นอะไรง่ายๆแบบโอล่ามัมมี่ไหมเพื่อนแบบ
อ่ะ
โอล่ามัมมี่โอโอที่เต้นแบบที่เต้นแบบหล่อมากโอล่ามัมมี่ อันนั้นอ่ะ เอาเป็นวิธีก่อน
Baby Shark ครับก็
ครับ
เอ่อ นั่นเลยนะ
ครับ
คนเรียนจบแล้วเก่งมากนะ
ครับ
ส่วนคนไปทำงานนะครับทำตามผมนะครับ
ครับ ครับทุกคนนะครับใครอยากเต้นแบบใส่ไป เก่งครับ
อย่าลืมยืดเส้นกันเยอะๆนะครับ
ใช่ครับ อันนี้พูดจริงนะครับ เพราะว่า
เพราะความสุขมันเหมือนกัน
ถ้าเรา ครับ
ฮะ
ครับ
เพราะว่าเรา
เพราะว่าเรา คู่กันอะไร
ไปเรื่อย เป็นอะไรไม่รู้เห็นไหมอีกแล้วเนี่ย
โอ้โหว่าผมไปเรื่อย คุณเต้นนี่ เอ บี ที ดี เล่นเนี่ยเล่นไม่หยุดเลยเนี่ย
เออ
ครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณทุกคนที่มาหากันวันนี้นะครับก็ ข้างหลังได้ยินไหมนะ นะ
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเหรอ
อีกรอบอีกรอบ
อยาก อ๋อแต่ลำโพงอยู่นี่
เอาลำโพงอยู่นี่
โอ้
ทำลมอะไรทำลม
ก็บอกว่าเปิดโรงแรมให้ไม่ต้องไปหาพัดลม
อ๋อ ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ที่มาหากันวันนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ทุกคนเก่งมากน่ารักมากนะครับขอให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนะครับหาอะไรทานด้วยนะครับ
ครับ ครับแล้วก็ดีใจเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับที่ได้เจอทุกคนนะครับแล้วก็อย่างที่เคยบอกไปเมื่อปีที่แล้วครับว่าชอบเห็นทุกคนเติบโตไปพร้อมกับเราครับบางคนที่เรียนจบก็เอาชุดมาอวดวันนี้มีคุณสามีภรรยาเอาแฟนมาอวดแล้วครับแล้วเขาก็ชี้นี่แฟนฉันนี่แฟนฉัน
อ๋อ
นะครับ
น่ารักมาก
ใช่ส่วนใครที่ยังไม่มีแฟนครับสู้ๆครับสู้ๆครับ
อย่าอย่าโอ้ เดี๋ยวเป็นแฟนให้เองมา
ครับ ผมเคยมี feel แบบอยากมีข้าวตังนะ
เออเออเดี๋ยวลองดู
มีคนเขาฝากมาเพื่อนแบบปักกิ่งขึ้นมาครับน่ารักครับน่ารักครับข้าวตังครับ
ครับ
วันนี้ไม่บิดผมนะครับ
เฟิร์สครับครับ
ครับ
อะไรที่หมอจิมทำได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมอจิมหมอจิมไม่ใช่ไหมอะไรที่ข้าวแต่งทำได้ข้าวตังก็ทำได้นะครับ
ครับ ครับข้าวตังครับ
ครับ
ข้าวตังไม่ต้องโกรธเฟิร์สนะครับข้าวตังถูกเสมอครับเฟิร์สผิดเองช่วยด้วยช่วยฉัน
แย่
โอเคโอเคกลับบ้านกันดีๆนะครับทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่มาส่ง
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบายเจอกันครับเจอกันนะครับ
ดีใจที่ได้เจอนะครับ
ดีใจเหมือนกันครับฮะฮะนี่เหรอแก้มตัวเองขอบคุณครับ